สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ heallamee Channel ค่ะ Channel การพยากรณ์ด้วยโหราศาสตร์แบบตะวันตกกับอาจารย์มิมี่นะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะ เดือนที่สองของไตรมาสที่สองของปีแล้วนะ ว่าไปแล้วปีปีหนึ่งก็รวดเร็วมากเลยนะคะ เร็วจนใจหายเนี่ย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพิ่งจะเริ่มต้นเองอาจารย์รู้สึกนะคะ นี่ก็ปาเข้าไปเดือนที่ห้าของปีละ อ่ะเรามาดูกันก่อนในภาพรวมของดวงดาวนะคะ ว่าตอนนี้ในเดือนพฤษภาคมจะเกิดปรากฏการณ์อะไรทางธรรมชาติที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว และส่งผลต่อพลังงานเกี่ยวกับโลกใบนี้ แล้วก็ส่งผลเกี่ยวกับดวงชะตาของมนุษย์บ้างนะ หลังจากนั้นอาจารย์ก็จะไปทำคลิปที่เป็นแยกให้ในแต่ละราศีก่อนนะ มาดูภาพรวมกันก่อนเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเลยนะคะ ต้นเดือนเจ้าดาวพลูโตนี่ดวงนี้ตอนนี้ดาวพลูโตอยู่ที่ประมาณศูนย์องศาราศีกุมนะคะ ก็ วันที่หนึ่งพฤษภาคมดาวพลูโตก็จะ retrograde หรือว่าโคจรถอยหลังเนาะปกติมันจะโคจรข้างหน้าแบบนี้นะ ทีนี้มันจะจะโคจรโคจรถอยหลังแบบนี้นะคะ ซึ่งดาวพลูโตเป็นดาวพลังงานที่เกี่ยวกับอำนาจ my power นะคะ การควบคุมการบงการเกี่ยวกับการเมืองด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้นดาวพลูโตเวลาเขาเกิดการ movement หรือเคลื่อนไหวเนี่ยมันมักจะส่งผลในลักษณะเกี่ยวกับมหภาคซะส่วนใหญ่อาจจะเป็นประเทศหรือเป็นลักษณะของโลกนะ เพราะฉะนั้นการที่ดาวพลูโตเนี่ยวันที่หนึ่งพฤษภาคมมีการเดินถอยหลังหมายถึงการย้อนกลับ การกลับไปแก้สิ่งใหม่ การกลับไปแก้สิ่งที่ผิดพลาดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นในเมืองไทยของเราก็คืออาประมาณกลางเดือนนะ สิบสี่ พฤษภาก็จะเป็นวันเลือกตั้งใช่ไหมก็ รณรงค์นะคะ อาจารย์ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในการรณรงค์ให้ทุกคนออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งของตัวเองนะคะ ใครอยากได้พรรคไหนอยากได้ใครเป็นนายกอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงใดๆที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับประเทศไทยก็เลือกตามที่ท่านชอบปรารถนานะคะ ดาวพลูโตเป็นดาวแห่งการ transform การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หรือการที่เขาเรียกว่า transform นะคะ ตายแล้วเกิดใหม่อะไรอย่างนี้เลยนะคะ อาจารย์เองก็หวังใจเหลือเกินว่าพลังงานจากการที่ดาวพลูโตโคจรถอยหลังเนี่ยจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆกับประเทศไทยไปในแง่บวกเพราะอาจารย์ก็เป็นคนหนึ่งที่เขาเรียกว่าอยากให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปได้ในทางที่ดีนะคะ จะได้ส่งผลกับทุกคนทั้งในประเทศแล้วก็ในโลกด้วยนะ ทีนี้ในเรื่องราวของดวงชะตาของราศีอาจจะไม่ได้ส่งผลอะไรที่มันชัดเจนสักเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับตัวบุคคล แล้วก็อันเนี้ยขึ้นอยู่กับพื้นดวงในแต่ละคนต่างหากนะ ทีนี้ปรากฏการณ์ที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือวันที่ ห้า หก พฤษภาคม Lunar Eclipse นะ Lunar Eclipse หรือว่าจันทรคราสจันทรุปราคานะคะ ครั้งที่แล้วจะเป็นจันทรุปราคาเต็มดวงวันลอยกระทงที่ผ่านมาปีที่แล้วนะ อาจารย์จำไม่ได้แล้ว สิบแปด พฤศจิการู้สึกเนาะ แต่ว่าครั้งนี้จะเป็นจันทรุปราคาเงามัวนะคะ หรือว่าเราจะเห็นพระจันทร์เต็มดวงสว่างไสวมากๆเลยอ่ะ มันคือ full moon นั่นเองนะ full moon full moon อาจารย์บอกแล้วว่าทุกครั้งเวลาเกิด full moon ขึ้นหรือพระจันทร์เต็มดวงมันเหมือนกับ เราเอาไฟฉายส่องเข้าไปในกล่องที่มืดมิดอ่ะ คุณจะเห็นอะไรชัดขึ้นในเรื่องนั้นๆ เพราะฉะนั้นวันที่ห้าก็คือประมาณสองทุ่มเอ่อประมาณสี่ทุ่ม สี่ทุ่มสิบสี่นาทีนะคะ ก็จะเกิดจันทรุปราคาหรือจันทรคราสขึ้นนะที่ สิบสี่จุดห้าเจ็ด องศาราศีพิจิก Scorpion เพราะฉะนั้นคนที่จะได้รับอิทธิพลมากๆเลยก็คือหนึ่งพวกราศีพิจิกนะ ราศีสิงห์ ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกุมนะ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดย้ำอีกครั้งหนึ่งในคลิปประจำเดือนนะคะ พิจิก สิงห์ พฤษภ แล้วก็กุม คุณดูสีราศีพิจิกอยู่ตรงนี้ราศีกุมจะได้รับอิทธิพลของการทำ square มุม เก้าสิบ องศานะคะ พฤษภได้รับเต็มๆในลักษณะของมุมเล็งนะ เพราะเป็นราศีที่อยู่ตรงกันข้ามกับราศีพิจิกนะคะ ส่วนสิงห์เป็นราศีที่ ทำมุม เก้าสิบ องศาเหมือนกันกับราศีพิจิก ก็จะได้รับพลังงานตรงนี้ไปนะ ซึ่งเป็นพลังงานที่ค่อนข้างจะย้อนแย้ง เดี๋ยวอาจารย์จะพูดในคลิปประจำเดือนของแต่ละราศีเนาะ ทีนี้อิทธิพลของมันเวลามันเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นสว่างชัดมากๆ ก็คือประมาณช่วงประมาณเที่ยงคืน ยี่สิบสาม นาที ก็คือล่วงเข้าของเช้าวันที่หกแล้วนะคะ ตามวิธีการนับของสากล อาจารย์เลยบอกว่ามันเกิดขึ้นคืนวันที่ห้า แล้วก็เช้าวันที่หกนั่นเองนะคะ ในช่วงเวลาไม่กี่ชั่วโมง ยี่สิบสองจุดหนึ่งสี่ จนถึงประมาณ ตีสองจุดสามสอง ของคืนวันที่หกก็จะผ่านพ้นพลังงานที่มัน ที่มันส่งผลที่จะเห็นชัดเจนนะคะ แต่พระจันทร์ที่มันเต็มดวงหรือฟูลมูนเนี่ยก็ยังคงเห็นต่อเนื่องจริงๆแล้วไปอีกวันสองวันนั่นแหละ เพราะมันดวงใหญ่มาก คืนนั้นควรจะรับพลังงานแสงจันทร์นะ อย่าได้กลัวนะคะ ใครบอกว่า อาจารย์ไม่ได้ว่าใครนะ อาจารย์ไม่ได้พาดพิงใครนะคะ ใครที่บอกว่าไม่ควรที่จะไปรับแสงจันทร์หรือพลังงานฮัลโหล มันคือพลังงานธรรมชาติมันคือกฎพลังงานธรรมชาติ บางคนเท่านั้นที่อาจจะส่งผลกับดวงชะตาจริงๆในระยะยาว แต่ส่วนมากด้วยแสงจันทร์เองไม่ได้มีผลอยู่แล้วนะคะ กับมนุษย์ ยกเว้นเราเชื่อว่ามันจะส่งผลร้าย มันก็จะส่งผลร้ายนะ คุณก็ไม่ต้องเชื่อมันสินะ คุณก็บอกว่าการรับแสงจันทร์มันคือการได้พรนะ จากเทพแห่งดวงจันทร์อะไรก็ว่าไปนะคะ ทีนี้เนี่ยพลังงานที่มันเกิดขึ้นก็อาจารย์บอกและสี่ราศีจะเห็นชัดเจนมากๆเลย เดี๋ยวอาจารย์จะพูดต่อ หลังจากนั้นนะ อ๋อบอกไว้ก่อนว่าจันทรุปราคามันหมายถึงการจบนะฮะ solar eclipse หรือสุริยุปราคามันหมายถึงการเริ่มต้นนะจริงๆมันเกิดไปแล้วนะ solar eclipse วันที่ ยี่สิบ เมษายนแต่ว่าอาจารย์ไม่ได้ทำคลิปก็น่าเสียดายเพราะอาจารย์เพิ่งจะ ได้ฤกษ์ได้ยามนะคะกลับมาเริ่มต้นใหม่กลับมาฟื้นฟูตรงนี้ใหม่นะคะเพราะว่าก็ติดธุระหลายอย่างหลายสิ่งเหลือเกินจนต้องกลับมาทำแล้วไม่ได้แล้วจักรวาลเคาะอาจารย์มาแล้วว่าต้องกลับมาทำหน้าที่ตรงนี้นะอ่ะทีนี้การการจบบางสิ่งบางอย่างก็ไปดูว่าแต่ละคนจบเรื่องอะไรนะคะทีนี้หลังจากนั้นวันที่แปดพฤษภาคมนะดาวศุกร์นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลบก่อน ลบก่อนเดี๋ยวจะเห็นได้ไม่ชัดเจนนะอาจารย์เขียน เยอะละดาวศุกร์ก็คือดวงนี้นะดาวศุกร์ดวงนี้นะคะดาวศุกร์ตอนนี้อยู่ที่ราศีเมถุนดาวศุกร์ก็จะย้ายเข้าราศีกรกฎนะดาวศุกร์เวลาย้ายเข้าราศีกรกฎอาจารย์ว่าพลังงานมันก็จะน่ารักอะดาวแห่งการเงินและความรักย้ายเข้าสู่ราศีธาตุน้ำแบบพฤษภาแสดงว่าเดือนพฤษภาคมถ้าชาวกรกฎหรือว่าเรือนกรกฎเป็นเรือนการเงินเป็นเรือนความสัมพันธ์ของใครจะส่งผลที่ดีมากๆในเรื่องคู่ในเรื่องเกี่ยวกับการเงินด้วยนะคะเพราะฉะนั้นก็เตรียมรับพลังงานและมีหนำซ้ำนะดาวอังคารก็อยู่ในราศีกรกฎอยู่แล้วพลังงานอังคารกับศุกร์บวกกันอยู่ในราศีกรกฎดาวธาตุน้ำมันจะเป็นพลังงานที่ค่อนข้าง sentimental อบอุ่นน่ารักนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูกันทีนี้ดาวพุธเนี่ยเขาโคจรถอยหลัง วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธจะเดินหน้าแล้วนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนเดือนที่แล้วนะคะ จนถึง สิบห้า พฤษภาคม ดาวพุธเขาโคจรถอยหลังมา ดาวพุธคือดาวแห่งการสื่อสาร Mercury เทพเจ้าแห่งการสื่อสาร การเซ็นสัญญาเอกสาร เวลาเขาโคจรถอยหลังก็ส่งผลที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ไม่ควรจะเจรจาการเดินทางต้องระวังนะ เอกสารล่าช้าติดขัด แม้กระทั่งในเรื่องของการเงิน เอ่อ การดีลเอกสารด้านการเงินก็ระวังความผิดพลาดเสียหาย การเจรจาระวังคนเข้าใจเราผิดพลาดนะคะ ดาวพุธจะกลับมาเดินหน้าแล้วนะ วันที่ สิบห้า พฤษภาคม ทุกอย่างจะเป็นไปได้ ถ้าเกิดพยากรณ์ส่วนตัวกับอาจารย์ อาจารย์ก็จะบอกว่าถ้าคุณเป็นลัคนาเป็นราศีที่มีดาวพุธเป็นดาวประจำตัว คุณยิ่งต้องระวังในช่วงที่ดาวพุธโคจรถอยหลัง ไม่ควรสมัครงาน หรือไม่ควรที่จะยื่นเอกสาร paper ใดๆ หรือไม่ควรแม้กระทั่งการสัมภาษณ์งานนะ หรือการขายงาน การเจรจาการใช้ปากพูดอย่างเงี้ยนะ มันจะส่งผลให้เขาเรียกว่าการตอบรับอาจจะไม่เท่าไหร่ แล้วก็คนอาจจะมองว่าเข้าใจเราผิดนะคะ ทีนี้วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวพฤหัสนี่บิ๊กเบิ้มของเรานะ ย้ายราศีค่ะ ดาวพฤหัสย้ายจากราศีเมษเข้าราศีพฤษภ โอ้โห สุดยอดพลังงาน สิบเจ็ด พฤษภาคม ดาวขนาดใหญ่ดาวพฤหัสที่เป็นดาวเกี่ยวกับการเงิน ความมั่งคั่ง จริงๆด้วยตัวพฤหัสไม่ใช่ดาวการเงิน แต่พฤหัสเป็นดาวที่จะไปขยายไป expand ทุกอย่างที่เขาไปกระทบ เขาไปทำมุมที่ดีด้วยให้มันมากยิ่งขึ้น ใครที่มีดาวศุกร์อยู่ในราศีพฤษภใครที่มีดาวศุกร์ดาวการเงิน หรือดาวพลูโตดาวการเงินนะฮะอยู่ในราศีพฤษภตั้งแต่หนึ่งถึงเจ็ดองศาราศีพฤษภคุณจะได้รับพลังงานอิทธิพลก่อนเลยนะคะในในเดือนพฤษภาคมนี้แหละเตรียมตัวรับพลังงานที่เรียกว่าดาวพฤหัสกุมดาวศุกร์ดาวพฤหัสกุมดาวพลูโต แล้วส่งผลที่ดีมากด้านการเงินสุดยอดเงินหล่นทับนะคะเรียกว่าอะไรก็ตามที่เป็นความโชคดีทางการเงินบางคนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งบางคนเจอในลักษณะของพลังงานที่เป็น double เป็นแจ็คพอตอะไรก็ไม่รู้แต่เอาเป็นว่าพอดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพฤษภราศีพฤษภต่างหากเป็นราศีการเงินเพราะฉะนั้นคุณคิดดูนะดาวที่ไปขยายทุกสิ่งดาวแห่งความโชคดีย้ายเข้าอยู่ในราศีการเงินและอยู่หนึ่งปีอ่าอยู่หนึ่งปีเต็มนะคะเพราะฉะนั้นจะส่งผลที่ดีมากทางด้านของการเงิน พฤษภเป็นราศีศาสนาพุทธด้วย ธรรมะจะเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นคุณคอยดูนะธรรมะในประเทศไทยจะได้รับการยอมรับเฟื่องฟูมากยิ่งขึ้นข่าวเสียเสียหายด้านของธรรมะที่ออกมาเยอะเหลือเกินนะพระนั่นเป็นอย่างนี้เกจิอาจารย์นั่นเป็นอย่างนี้หรือว่ามีเรื่องทางลบๆของศาสนิกชนเกิดขึ้นก็ตาม ทุกอย่างจะเป็นบวกขึ้นนะคะในปีนี้หลังจากดาวพฤหัสย้ายเข้าราศีพฤษภนะเรื่องของ การเกษตรหรือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ใดๆอาจารย์มองว่าเป็นบวกนะเป็นบวกคุณรู้ไหมว่าดวงเมืองของประเทศไทยเนี่ยตั้งโดยตั้งโดยจับลัคนาที่เป็นลัคนาพฤษภนะถ้าเป็นโหราศาสตร์ตะวันตกเนี่ยจะตกลัคนาพฤษภนะคะ อ่าหลังจากนั้นนะคะวันที่สิบเก้าพฤษภาคมก็จะเกิด New Moon นะก็พระจันทร์เริ่มต้นการโคจรครั้งใหม่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสองห้า องศาทอรัสก็คือในราศีพฤษภที่อาจารย์ทำดอกจันไว้ตรงนี้นะคะ New Moon คือการเริ่มต้นใหม่แต่เป็น New Moon ธรรมดาไม่ได้เป็น New Moon Solar Eclipse เพราะ New Moon Solar Eclipse เกิดขึ้นแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็จะเกิด New Moon ธรรมดานะคะก็ส่งผลกับบางราศีบางราศีก็ไม่ได้ส่งผลสักเท่าไหร่ประกอบกับณวันเดียวกันนั้นแหละดาวอังคารนะคะก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์แสดงว่าตั้งแต่ ยี่สิบ พฤษภาจนกระทั่งถึงเดือนมิถุนายนอังคารย้ายเข้าราศีสิงห์ดาวอังคารเป็นดาวธาตุไฟย้ายเข้าราศีธาตุไฟนะราศีสิงห์ก็จะได้รับพลังงานของความ active นะฮะความกระตือรือร้นอะไรบางอย่างมากขึ้นเดี๋ยวไปดูในดวงประจำราศีสิงห์นะชาวสิงห์นะอาจารย์เห็นพลังงานความเวอร์วังมากๆนะคะต้องไปดูค่ะ ทีนี้ประมาณประมาณวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายนดาวอาทิตย์นะคะก็ย้ายนะไหนดาวอาทิตย์ล่ะอ้าวนี่ดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีเมถุนนะคะเจมินายนะก็ส่งผลใดๆนะคะเหนือสิ่งอื่นใดในเรื่องของดวงดาวที่เขาทำมุมโคจรกันเดี๋ยวอาจารย์เปลี่ยนสีแป๊บหนึ่ง ดาวดวงแรกที่จะทำมุมกันทั้งเดือนเลยก็คือดาวอาทิตย์กับยูเรนัส คุณเห็นไหม นะคะ อาทิตย์กับยูเรนัสนะคะกุมกันอยู่ในราศีพฤษภ มันหมายถึงเขาเรียกว่าการขบฏอ่ะ การแหกข้อการแหกกรอบการอยากเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนแปลงฉับพลันน่ะ คุณรู้ไหมว่าช่วงที่มีการเลือกตั้งอ่ะอาจารย์อ่ะไม่ได้ไม่ได้อยากพูดเรื่องการเมืองนะคะแต่ว่าโหราศาสตร์มันก็ตอบเรื่องการเมืองแล้วก็ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับโลกและประเทศได้ด้วยนะเพียงแต่อาจารย์ไม่ได้แบบอยากจะมานั่งพยากรณ์เรื่องการเมืองถ้ามีโอกาสก็จะมาแยกทำคลิปแยกให้เกี่ยวกับเรื่องการพยากรณ์การเมืองหรือว่าใครอยากให้อาจารย์ทำคลิปเกี่ยวกับการเมืองอะไรอย่างเงี้ยมาลองดูนะจริงๆแล้วอาจารย์ก็อยากทำนะแต่ว่า ไม่อยากจะพยากรณ์เจาะจงว่าใครจะได้ไม่ได้แต่ว่าถ้ามาเปิดไพ่สนุกสนุกเล่นๆนะได้ว่าเอ้ย ตั้งตุ๊กตาขึ้นมาลองดูซิว่าไพ่อาจารย์มันจะแม่นยำไหมหรือยังไงอาจารย์ก็อยากลองดูเหมือนกันเดี๋ยวค่อยว่ากันอันนั้นนะเอาคลิปประจำเดือนก่อน ทีนี้ ดาวอาทิตย์นะคะกับดาวยูเรนัสจะกุมกันทั้งเดือนเลยตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบพฤษภาคมเวลาเขากุมกันเนี่ยเห็นไหมสิบห้ากับสิบแปดองศากุมกันอยู่ exactly แบบนี้หมายถึงการขบฏการเปลี่ยนแปลงการที่อยากแหกกรอบการที่เอาตัวตนออกมานะคะเพราะฉะนั้นก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองด้วยเช่นกันมันจะมีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอย่างฉับพลันเกิดขึ้นได้เช่นกันนะคะเช่นกันทีนี้ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นอีกนะอาจารย์ลบก่อนอันนี้คือดีมากพลังงานตรงนี้คือสุดยอดสุดยอดของสุดยอดนะคะ นี่ดาวพฤหัสกับนอตโนดราหูเหนือดาวทุกดวงเนี่ยเขาจะโคจรทวนเข็มนาฬิกาเป็นปกติอยู่แล้วแต่จะมีดาวดวงหนึ่งคือโนดนี่ราหูดวงนี้นะคะนี่คือโนดนะคะนี่คือราหูอาจารย์วาดรูปโนดนะคะว้ายตายแล้วโทษทีอาจารย์วาดรูปโนดคือดาวราหูนะคะอาจารย์ไม่ตั้งใจที่จะทะลึ่งตึงตังอะไรนะอุ้ยลบไม่ได้ด้วยอ่ะ โอเคเอาใหม่นะ <laughs> โนดนะคะไม่วาดดีกว่าดาวราหูหรือโนดนะคะเขาโคจรตามเข็มนาฬิกาแล้วโนดอยู่ที่สี่องศาตอนนี้ดาวพฤหัสอยู่ที่สิบเอ็ดองศาราหูดาวพฤหัสกับโนดกำลังจะกุมกันในรอบสิบสองปีนะฮะแล้วกุมกันอยู่ในราศีพฤษภราศีการเงินอีกณวันที่ห้าถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม พลังงานที่เขากุมกันมันส่งผลในเรื่องเกี่ยวกับเขาเรียกว่าจุดเปลี่ยนการสร้างตัวเองใหม่เป็นช่วงเวลาที่ทุกอย่างที่มันเคยสงสัยเคยอยู่ในมุมมืดเคยติดขัดจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นอาจารย์เลยบอกเนี่ยอาจารย์ขอให้มันชัดเจนเถอะในเรื่องราวที่เกี่ยวข้องทั้งตัวบุคคลแล้วก็ทั้งระดับประเทศและระดับโลกนะคะอะไรก็ตามที่มันเคยปิดบังซ่อนเร้นสถานการณ์ที่มันไม่ชัดเจนมันจะชัดเจนมากขึ้นนะคะมันจะเกิดขึ้นทั้งทางกายภาพแล้วก็ปรัชญาด้วยหลายๆคนถ้าดาวราหู กับพฤหัสไปกุมกันในบางเรือนนะคะซึ่งมันส่งผลต่อเรื่อง connection โอ้โหคุณจะเจอใครก็ตามที่เป็นคนที่เป็นผู้รู้เข้ามาเพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณนะถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆแต่พลังงานนี้จะอยู่กับคุณไปนานแสนนานอาจารย์บอกเลยนะคะมันเป็นปรากฏการณ์ที่ดีมากในรอบ สิบสอง ปีเอาล่ะนี่คือคร่าวๆของพลังงานที่จะเกิดขึ้นเดี๋ยวไปดูแยกแต่ละราศีกันค่ะ เอาละค่ะชาวลัคนาราศีมังกรนะคะมาดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะหรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ยี่สิบสองธันวาจนถึงยี่สิบมกราคมคุณถือเป็นชาวมังกรตามโหราศาสตร์แบบตะวันตกนะคะมาดูเรื่องแรกเรื่องการงานมาดูซิดาวการงานของคุณเรือนการงานของคุณนะคะเรือน เอ็ม ซี มีดาวไปสถิตไหมเรือนที่สิบเอ็ด ดาวที่เข้าไปอยู่ไปกระจุกตัวในเรือนที่ห้าค่ะ มันจะเกี่ยวข้องกับคุณในเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับคนทำงานแบบครีเอทีฟงานสร้างสรรค์งานบันเทิงงานบันเทิงหรืองานที่เกี่ยวข้องกับความสร้างสรรค์ใดๆนะงานที่เกี่ยวข้องกับเด็กๆก็ได้นะคะก็จะส่งผลดีกับคุณกระทั่งคนที่ทำอาชีพเกี่ยวกับการพนันนะคาสิโนหรือไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันก็ส่งผลดีนะเอาง่ายๆเลยราศีมังกรเนี่ยคุณดวงกำลังขึ้นในเรื่องการพนันนะคะเพราะดาวพฤหัสกำลังจะย้ายเข้าราศีพฤษภก็คือเรือนที่ห้าของคุณหลายคนเนี่ยถ้าเป็นเกิดในราศีตอนต้นของมังกรก็จะส่งผลก่อนนะคะพวกที่เกิดประมาณในช่วงตั้งแต่ยี่สิบสองธันวายี่สิบสองถึงสามสิบธันวาพวกนี้อาจจะส่งพลังงานที่ดีก่อนดาวพฤหัสจะส่งพลังงานถึงคุณก่อนละกันนะทีนี้ ในเรื่องงานอื่นที่เป็นงานประจำหรือเป็นอาชีพธุรกิจส่วนตัวอันนี้ไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะมังกรนะดาวเสาร์อยู่ในเรือนที่สามก็ไม่ได้ส่งผลสักเท่าไหร่ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนที่เจ็ดเรือนคู่อ่าดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนคู่ทางด้านของเรือนคู่ของคุณเนี่ยคุณมีเกณฑ์จะเจอความรักความสัมพันธ์ที่เรียกว่าเป็นคู่ที่เข้ามาดาวศุกร์นำเข้ามาคือดีมากด้วยนะคะทีนี้ดาวพฤหัสเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภในเรือนที่ห้าเป็นเรือนโรแมนต์ด้วยเจอคู่จรค่ะเจอลักษณะของคนที่เป็นคู่จรของคนที่จรมาเจอกันเอาง่ายๆเลยทางโหราศาสตร์คู่จริงหรือคู่ที่ยิ่งใหญ่มากๆคือเจอแล้วจะไม่พลาดกันแล้วเรียกว่า soulmate เอ่อเรียกว่า Twin flame อาจารย์ลืมได้ไง เรียกว่า twin flame นะฮะ มันคือสองดวงจิตที่แยกจากกันแล้วมาเจอกันนะ คือสัญญากันมาแล้วในภาวะบาโด ภาวะระบางภพ ก่อนที่คุณจะมาเกิดใหม่ ดวงจิตจะมาจุติใหม่ มาใช้ร่างใหม่ คุณสัญญากันว่าเราจะมาครองรักกัน และมาสานต่อพันธกิจด้านความรักให้จบกันซะในชาตินี้ นั่นเอง คู่รองลงมาจาก twin flame ก็คือ soulmate soulmate แบ่งเป็นสองฝ่ายคือ companion soulmate คู่เกื้อกูล กับ karmic soulmate คู่กรรม พลังงานของคุณจะเป็นขั้นที่ต่ำลงมาค่ะ คือคู่จรในในเดือนนี้นะ ในปีนี้นะคะ ในปีนี้นะคะ ในปีนี้ก็คือตั้งแต่ตั้งแต่พฤษภาเนี่ยจนถึงเมษาปีหน้านะคะ ก็จะมีสามารถเจอคู่จร แต่คู่จรสามารถเป็นคู่จริงได้ด้วย อาจารย์จะบอกนะคะ คุณต้องพากันไปให้ถึง ซึ่งใช้เวลาอีกประมาณปี สองพันยี่สิบห้า เองนะปี สองพันยี่สิบห้า มันจะเดินทางเข้าต่ออยู่ในเรือนราศีเดือนที่เจ็ด ราศีกรกฎของคุณ ซึ่งส่งผลต่อการเป็นคู่จริงแล้วนะฮะ ซึ่งปีนี้ถ้าคุณเจอใครก็ตามมันเด่นมาก คนที่เป็นคนโสดมีเกณฑ์จะเจอ คนที่เป็นคนที่คนคุยสามารถที่จะเจอเรื่องของความโรแมนต์โรแมนติกยกระดับขึ้น ถ้าคนเป็นคู่อยู่แล้วอันนี้ดีอยู่แล้วค่ะ คู่ของคุณจะโรแมนติกแฟนคุณจะรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาทางด้านครอบครัวก็ดีอยู่แล้ว อาจารย์ว่านะ พลังงานในครอบครัวมันดีกันอยู่แล้วนะคะ มันดูโรแมนติก ลูกๆจะเป็นอิทธิพลกับคุณมากยิ่งขึ้นนะคะ ในเดือนนี้และในปีนี้ เด็กๆของคุณต้องการความรักจากคุณมากขึ้น ต้องการที่จะเรียกร้องอะไรจากคุณมากขึ้น แล้วก็คุณนะก็น่าจะให้ความรักกับเด็กได้มากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ถือเป็นเรื่องดีมากๆเลยนะ ดาวศุกร์ย้ายเข้าเรือนเจ็ดหลายคน ถ้าคิดจะลงทุนทางการเงินเนาะ คิดจะลงทุนแบบมี partner หุ้นส่วนได้ แต่ถ้าจะลงทุนตัวเองอาจารย์ว่ายัง แบบคนเดียวทำอ่ะนะคะ อย่าพึ่งนะคะมังกร แต่ถ้าเป็นแบบลักษณะของ partner หุ้นส่วนโอเค ได้ไม่มีปัญหา อืม ก็ลองพินิจพิเคราะห์ดูแล้วกัน ถ้าเกิดคุณมีหุ้นส่วนถ้าเข้ามาต้องเป็นพวกลัคนาราศีธาตุน้ำดีนะคะ เกิดกรกฎมีน แล้วก็การเอ่อกรกฎมีนพิจิกนะคะ ดีค่ะ ดี ต้องเกิดเป็นลัคนาธาตุน้ำตามตามโหราศาสตร์ของอาจารย์นะคะ ไม่ใช่โหราศาสตร์ไทยนะคะ มันจะเหลื่อมล้ำกันอยู่นะคะ อืม ทีนี้ด้านความรักแล้ว โอเค การงานการเงินการเงินไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ ไม่ค่อยเด่นสักเท่าไหร่ เกิด lunar eclipse จันทรุปราคาในเรือนที่เจ็ด เรือนเพื่อนฝูงสังคมและ soul purpose เป้าหมายของคุณ ในเรือนนี้มันเกี่ยวข้องกับเป้าอะเป้าหมายอะความฝัน ฉัน dream ฉันฝันไว้ ฉันอยากทำให้มันสำเร็จ ฉันมีเป้าหมายในชีวิตอย่างนี้ เนี่ยคือเรือนที่เรือนที่สิบเอ็ด พอมันเกิดขึ้น มันเอาสปอตไลท์ full moon ดวงจันทร์ดวงใหญ่เนี่ยมันส่องเข้าไปในเรือนเป้าหมายของคุณ มันทำให้คุณเข้ามาทบทวนว่า เฮ้ย ฉันอยู่มาตั้งนาน ฉันถึงเป้าหรือยัง ฉันตั้งใจว่าฉันจะลดน้ำหนักให้ได้ ฉันตั้งใจมาสิบปีแต่ฉันทำไม่ได้เลย อาจารย์ด่าตัวเองหรือเปล่าไม่รู้นะ อาจารย์ทำได้แต่ว่าคือ มันไม่ถึงเป้า เพราะเรามีเป้าอื่นที่ใหญ่กว่าในบางคนก็เป็นไปได้ แต่บางคนเนี่ย ไม่เคยมีกระทั่งเป้าหมายหรือความฝันเลย ก็เป็นไปได้ เพราะฉะนั้นนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะสมที่คุณจะต้องมาตบตบตัวเอง ให้เข้ามาตื่นตื่นตื่น แกฝันอะไรวะ แกมีความฝันอะไรวะ แกลุกขึ้นมาทำตามเป้าตัวเองได้แล้ว และพลังงานของจันทรุปราคาหรืออีคลิปครั้งนี้จะส่งผลให้คุณทำตามความฝันให้สำเร็จ มันถึงเวลาแล้วค่ะชาวมังกร คุณเป็นคนที่ ซีเรียสหนักแน่นทำได้จริง มีความซีเรียสตั้งใจอยู่แล้ว อาจารย์เชื่อว่าคุณหลายคนมีความฝันนะคะ เพราะฉะนั้นมันถึงเวลาที่คุณจะทำตามฝันให้มันง่ายยิ่งขึ้นนะ ในอีกแง่มุมของกลุ่มเพื่อนฝูงสังคมหลายคนออกจากกลุ่มเพื่อนฝูงเก่า จบจากกลุ่มเพื่อนฝูงเก่า แล้วก็หลายคนกำลังจะเจอเพื่อนฝูงใหม่ มิตรภาพในกลุ่มเพื่อนฝูงกำลังจะถูกยกระดับความสัมพันธ์ขึ้น บางคนอาจจะจบกับกลุ่มเพื่อนหนึ่งแล้วก็เจอกับกลุ่มเพื่อนหนึ่งเลย ส่วนมากนะคะจะเจอสิ่งที่ดีกว่านะคะอืมหรือการเป็นผู้นำก็ได้ คุณอยู่ในกลุ่มสังคมหนึ่งคุณเป็นผู้นำเขา คุณต้องลาออกจากการเป็นผู้นำเพื่อไปเดินตามทางของคุณอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่อาจารย์ต้องการจะสื่อให้ฟังว่ามันเป็นเรือนชะตาที่ดีมากในช่วง สองสาม เดือนนี้ ในการที่คุณจะปักธงเป้าหมายของคุณจริงๆ จริงๆแล้วเป้าคุณคืออะไรอะคุณต้องการอะไรสูงสุดในชีวิตของคุณล่ะ คุณเคยคิดเรื่องนี้บ้างไหม ทุกคนมีเวลาเท่ากัน แต่สิ่งที่ทุกคนมีไม่เท่ากันก็คือการลงมือทำในช่วงเวลา มังกรคุณทำได้นะคะ คุณต้องลงมือทำแล้วนะ อืม อาจารย์ขอไพ่ทาโร่สามใบสิคะ ให้จักรวาลแนะนำเพิ่มเติมขึ้นมาหน่อย อยากแนะนำอะไร สองเหรียญ Two of Pentacles ไพ่สองเหรียญคือการ balance การหมุนเงิน ถ้าทางการเงินบ่งบอกถึงช่วงเวลาที่เดือนที่คุณอาจจะต้องระมัดระวังด้านของการใช้เงินนิดนึง คุณอาจจะ balance เงินจนเหนื่อย หรือคุณอาดาวพลูโตโคจรอยู่ในราศีกุมที่อาจารย์บอกเมื่อกี้เรือนการเงินคุณด้วยนะฮะ อาจจะ balance เงินจนเหนื่อย ดาวเสาร์หลายคนยังไม่ออกจากเรือนการเงินคุณ การทดสอบความขี้เหนียวหรือการที่ระมัดระวังการเงินก็ยังเกิดขึ้นอยู่ ในด้านของอื่นๆหมายถึงคุณต้องการสมดุลชีวิตดีๆนะคะ สองคทานะคะไพ่สองสองขึ้นนะไพ่คู่ขึ้นนะคะสองคทาหมายถึงการขยายค่ะจักรวาลอาจจะบอกคุณกำลังขยายไปสู่เมื่อที่อาจารย์บอกเมื่อกี้มิตรภาพกลุ่มใหม่เพื่อนกลุ่มใหม่ connection ก็ได้กลุ่มสังคมที่กว้างขึ้นคุณกำลังจะรับการขยายไปในจุดที่มันดีกว่าที่มันก้าวหน้ามากกว่าโดยเฉพาะเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงลักษณะของหลายคนที่กำลังทำธุรกิจแล้วคิดว่าเอ้ยฉันปักไม้อันนึงลงไปสำเร็จละฉันจะเริ่มต้นอีกอันนึงเริ่มได้ค่ะทำได้ค่ะ ทำได้ค่ะบนพื้นฐานของการที่ถ้าคุณยิ่งได้รับการ support จากเพื่อนมิตรภาพทำเลยแต่ถ้าคนเดียว ช้าๆและคิดวิเคราะห์ก่อนอาจารย์บอกแล้วเมื่อกี้ถูกไหมอืม ห้าดาบบ่งบอกถึงลักษณะของอุปสรรคในเชิงของการที่อยู่ๆมีสังคมหันหลังให้ ถ้าสังคมหันหลังให้คุณหรือกลุ่มเพื่อนฝูงหันหลังหันหลังให้คุณคุณไม่ต้องแคร์อาจารย์บอกไปแล้วว่าคุณกำลังจะได้เพื่อนฝูงกลุ่มใหม่กำลังจะเจอกลุ่มใหม่มิตรภาพกลุ่มใหม่หรือยกระดับที่มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะไพ่ห้าดาบบ่งบอกถึงลักษณะของการที่โดนหันหลังให้มีคนเดินจากไปในสิ่งที่เราทำหรือมีคนไม่เห็นด้วยกับเราแต่คุณก็ยังมีชัยในสิ่งที่คุณทำอยู่นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นชาวมังกรอย่าได้กลัวค่ะ สิ่งใดๆเกิดแล้วย่อมดีเสมออาจารย์เชื่อนะ อาจารย์ขอ Oracle สามใบให้กับความรักความสัมพันธ์หน่อยซิเป็นยังไง Lonely เอ็นดูมากเลยอ่ะทำไม lonely ล่ะดาวพฤหัสกำลังจะเข้าใน romance นะแสดงว่าคนโสดค่ะคนโสดอาจจะไม่เหมาะกับการมีคู่ในเดือนนี้ อาจารย์บอกแล้วไงดาวพฤหัสอยู่ถึงพฤษภาเอ่อเมษาปีหน้าเพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ส่งผลกับคุณก่อนก็ได้ lonely อาจจะหมายถึงการที่คุณต้องอยู่คนเดียวก่อนในช่วงนี้หรือคนโสดไม่เหมาะการมีคู่หรือคนมีคู่ต้องอยู่คนเดียวก่อนเพราะว่าแฟนเราอาจจะเดินทางหรือทำธุรกรรมธุรกิจหรือไปไหนก็ไม่รู้นะคะ Have faith มีศรัทธาสิจักรวาลบอกนะอย่าได้กลัวอย่าได้รู้สึกแย่อย่าได้รู้สึกสงสัยในสิ่งที่ มันเป็นอะไรก็ตามที่มันเป็นตัวตนของเรา Have faith จักรวาลบอกว่าให้มีศรัทธา มีศรัทธาโดยเฉพาะในเรื่องความสัมพันธ์ในเรื่องความรักนะคะแล้วมันจะมาไพ่ใบนี้ Have faith เนี่ยมันใช้ได้กับการที่ขอพรด้วยนะคะ ขอพรคนรักขอให้ปรากฏคนที่รักเข้ามาอาจารย์บอกแล้วไงคู่จรไงคะคู่จรไง มันต้องเจอสิคะชาวมังกร มังกรเนี่ยว่าก็ว่านะยิ่งตอนเด็กๆหน้าแก่ ใช่ปะคุณจะดูหน้าแก่กว่าวัยแต่พอยิ่งคุณแก่คุณยิ่งหน้าอ่อนเพราะคุณจะไม่แก่แล้วคนที่ คนที่ตามคุณมาคือจะแก่ไวกว่าคุณนะแต่คุณจะไม่แล้วคุณจะคุณจะเหมือนโดนสตาร์ฟไว้อะคุณไปสังเกตสิชาวมังกรหลายคนนะคะจะมีความแบบยิ่งแก่ยิ่งดูดีเออดูดีจังเลยนะคะ commitment หมายถึงการให้คำสัญญาการให้พันธะอาจจะหมายถึงจักรวาลแนะนำให้คุณ commit กับตัวเองก็ได้หมายถึงตั้งเป้า โฟกัสนะคะอยากได้คู่แบบไหนคุณต้องคิดแบบเจาะจงอาจารย์บอกเลยวิธีการของคนที่สำเร็จกับไม่สำเร็จที่แตกต่างกันคือเขาคิดเป็นภาพเขาขอพรเป็นภาพคนที่ขอพรแล้วได้คือเขาขอพรเป็นภาพเขานึกภาพออกว่าเขาต้องการอะไรแล้วภาพเขาชัด มังกรค่ะ เอาตรงนี้ไปใช้ค่ะนะฮะ เอาตรงนี้ไปใช้นะ คุณต้องคอมมิตกับตัวเองให้ได้ต้องชัดเจน ทำไมตอนคุณอยากได้รถอะรถคันนี้ยี่ห้อนี้คันสีนี้คุณเห็นชัด คุณได้ ความสัมพันธ์ก็เหมือนกัน คุณจะเจอเมื่อคุณชัดเจนกับมัน โอเคนะคะ เอาล่ะขอบคุณมาก ช่วยกดไลค์ให้อาจารย์หน่อย ช่วยคอมเมนต์ให้อาจารย์หน่อย คอมเมนต์อะไรก็ได้ เป็นการกระตุ้น วิดีโอของอาจารย์นะคะ ให้คนเห็นกันเยอะมากขึ้น ช่วยคอมเมนต์ให้อาจารย์รัวๆนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการทำคลิป แล้วมาเจอกันใหม่ พยากรณ์ส่วนตัวติดต่อทักแอดมินอาจารย์ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับชาวมังกรในการใช้ชีวิตไม่มากก็น้อย เอาไปวางแผนชีวิตกันนะ สวัสดีค่ะ